สวัสดีครับ ผมวิทูลกุลธวัชชัยจาก Drive Motoring นะครับ สวัสดีครับ ผมวิทูลกุลธวัชชัยจาก Drive Motoring นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับเจ้า Honda CR-V e:HEV อี เอส ซึ่งเป็นตัวเครื่องยนต์ไฮบริดแบบขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ โดยเจ้า CR-V ตัวนี้อยู่กับผมในระยะเวลาสัก สี่ห้า วันละ ซึ่งครั้งนี้ผมจะนำเสนอในแง่มุมแบบผู้ใช้รถจริงนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้จะมีความประหยัดแบบไหน ลักษณะนิสัยของตัวรถเป็นยังไง ไม่ต้องลึกไม่ต้องเจาะอะไรกันมากมาย เอาแบบผู้ใช้จริงก็พอครับ ฟังสบายๆ ส่วนรายละเอียดของเจ้ารถยนต์รุ่นนี้จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ก็คุยกันง่ายๆสบายๆนะครับ ในมุมมองของผมสำหรับเจ้า Honda CR-V Gen ใหม่ล่าสุดเนี่ย ก็เอาง่ายๆก่อนมี ห้า รุ่นย่อย สอง รุ่นหลักนะครับ สอง รุ่นหลักก็คือจะตัวจะเป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบ กับตัวเครื่องยนต์ที่เป็น e:HEV ซึ่งเป็นไฮบริด นะครับ ในตัวเทอร์โบเนี่ยก็จะมี อีก สาม รุ่นย่อยนะครับ ส่วนในตัว e:HEV เนี่ยก็จะมี สอง รุ่นย่อย นั่นก็คือตัวที่เป็น อี เอส ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อที่เราเอามา ตัวนี้ราคาค่าตัวบอกก่อน ก็อยู่ที่ หนึ่งล้าน ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็จะห่างกับ ตัวท็อปที่เป็นตัว อาร์ เอส ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวนั้นก็อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสน สองหมื่นเก้าพัน บาท ก็ห่างกันอยู่ แสนกว่าบาท จุดเด่นที่ชอบก็คือนอกจากจะให้อัตราเร่งดีแล้ว อัตราความสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ดีด้วย เพราะว่าผมใช้งานในเมืองเนี่ยเฉลี่ยโดยทั่วๆไปเลยนะ แล้วแต่สภาพการจราจรที่หลากหลาย มีทั้งรถติด รถไม่ติด ใช้ความเร็ว ใช้คันเร่งเปลืองๆ แล้วก็ขับทั่วๆไปเนี่ย อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย อยู่ที่ประมาณ สิบแปด กิโลลิตรนะครับ อันนี้ตามมาตรวัดบนจอ เพราะว่าอันนี้ผมจับในทริป B ไว้ ระยะทางรวมก็อยู่ประมาณสัก เกือบเกือบสี่ร้อยโลนะครับ ก็ได้อัตราความสิ้นเปลืองอยู่ประมาณนี้ แต่ในช่วงของการขับขี่เนี่ยถ้าเราขับหลักๆผมขับอยู่ในเมืองต้องบอกก่อน บางช่วงเราขับเป็นระยะทางประมาณสัก สามสิบ กว่าโลกับสภาพการจราจรที่มันไม่ได้ติดนะครับ ก็ขับไหลๆไปเรื่อยๆเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยโชว์ที่มิเตอร์ที่ผมเห็นเนี่ยมันได้แบบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โลลิตรแบบสบายๆเลย หรือบางช่วงที่ขับช่วงกลางวันรถติดๆหนักๆเนี่ยช่วงที่เราเจอรถติดหนักมากๆเนี่ยอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ผมเห็นบนมิเตอร์เนี่ยก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็อันนี้คืออัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ผมเจอหนักสุดละสำหรับการจราจรที่เจอรถติดแบบหนักๆบางทีติดนิ่งๆเลย สิบ สิบห้า นาทีแล้วก็ไหลแป๊บหนึ่งแล้วก็ติดอีกแล้วอ่ะอันนี้ก็ยังได้ตัวเลขสวย สิบสี่ สิบห้า กิโลลิตรสำหรับรถไซส์นี้นะครับ ถือว่าทำได้ดีมากแล้วแหละ แล้วก็ถ้าเอาแบบเฉลี่ยโดยทั่วทั่วไปแล้วกันสำหรับการใช้งานในเมืองอ่ะผมเชื่อว่าใครๆก็ขับได้นะ ถ้าไม่ได้ขับแบบโหดร้ายกับมันจนเกินไปอ่ะอัตราความสิ้นเปลืองประมาณสัก สิบเก้า ยี่สิบ โลลิตรเนี่ยต้องมีให้เห็น ถ้าจะให้ตีกลมๆก็อาจจะแบบ ยี่สิบ โลลิตรในเมืองบวกลบ แล้วแต่ลักษณะคนขับลักษณะการจราจรเนี่ยมีให้เห็น ถ้าให้เทียบกับ CR-V รุ่นที่ผ่านๆมาครับ มันก็นับว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกจุดแล้วล่ะ เพราะว่า CR-V ที่ผ่านๆมาส่วนใหญ่คนก็จะเจอกับปัญหาอัตราความสิ้นเปลืองที่มันค่อนข้างจะสูงอยู่ เนื่องจากรถมันมีขนาดใหญ่ล้อใหญ่ มันก็จะทำให้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอ่ะค่อนข้างจะสูง มันจะมีในเจนที่แล้วที่เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลตัวนั้นก็อาจจะให้เห็นความประหยัดหน่อย ก็ซึ่งถือว่าดีอยู่นะครับ แต่ว่าในเจนนี้ไม่มีเครื่องยนต์ดีเซลให้สัมผัสแล้ว ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบกับตัว eHEV ซึ่งตัว Hybrid eHEV เนี่ยของ CR-V อ่ะผมถือว่าทำมาตอบโจทย์อันนี้ค่อนข้างดี เพราะว่าให้ทั้งกำลังที่ดีแล้วก็ให้ความประหยัดที่ดีนะครับ เพราะว่าตัวเลขกับตัวเลขความสิ้นเปลืองกับรถไซส์ขนาดนี้อืมสวยงามนะ วิ่งในเมืองอยู่ตียี่สิบ กิโลลิตรบวกลบเนี่ยกับสภาพความหลากหลายของการจราจร แถมอัตราเร่งมาทันใจครับ เรียกว่าจะแซงหายห่วงเลย แล้วก็ด้วยอัตราเร่งที่ดีแบบนี้มันทำให้เรามีความคล่องตัวแม้รถจะมีขนาดใหญ่ แต่ว่ามันก็จะเป็นลักษณะนิสัยของความคล่องตัวในการใช้งาน เราจะไม่รู้สึกว่าโอ้รถมันเทอะทะอึดอัดนะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดดีของเจ้า Honda CR-V ที่เป็นขุมพลัง eHEV ในส่วนของช่วงล่างโดยส่วนตัวช่วงความเร็วต่ำเนี่ยอาจจะมีความกระด้างเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้นิ่มแบบอยู่บนพรม แต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าแข็งกระด้างจนน่ารำคาญ แต่ว่าในช่วงที่เราใช้ความเร็วเนี่ยมันก็จะมีความ firm เป็นการตอบสนองกลับคืนมา ซึ่งมันก็เป็นตามสไตล์ของ Honda อยู่แล้วว่าเขาเซ็ตรถก็ออกจะแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อย ไม่ใช่แบบนิ่มๆ ย้วยๆ ให้ความสบายตั้งแต่แบบความเร็วต่ำไปเลยอะไรเงี้ย คนที่ชอบ Honda สาย Honda ก็จะเข้าใจความรู้สึกนี้ได้ดีนะครับ feeling ของพวงมาลัยทุกอย่างก็เฉียบคมดีนะครับ ก็ระบบเบรกก็โอเคไว้วางใจได้ แต่ว่าเท่าที่เราลองขับก็ไม่ได้ดุดันอะไรกับมันมากมาย แต่ก็พอจะเข้าใจลักษณะนิสัยของตัวรถได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าครั้งนี้ที่เรามาเน้นก็คือเน้นแบบใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับ ว่าอัตราสิ้นเปลืองเป็นยังไง เพราะช่วงนี้ผมว่าทุกคนน่าจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของอัตราความสิ้นเปลืองน้ำมันเป็นหลักแหละ เพราะว่าน้ำมันมันราคาสูงแล้วก็มีแนวโน้มจะสูงขึ้นเรื่อยๆด้วย เพราะฉะนั้นการที่จะใช้รถสักคันมันก็ควรจะต้องมีความประหยัดตามมา สำหรับบางคนอาจจะชอบแบบ เออรถแรงๆไปเลย แต่ถ้าอัตราความสิ้นเปลืองมันสูงมากๆ ตอนนี้เติมน้ำมันทีก็เหนื่อยครับ มันก็อาจจะไม่ได้ใช้รถบ่อย หรืออาจจะใช้รถได้อย่างไม่มีความสุข แต่เจ้า CR-V ตัวเนี้ย มันให้อัตราความสิ้นเปลืองความประหยัดที่ดี เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นรถที่คุณใช้ประจำแล้วก็ถูกใจคุณไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว เพราะว่าภายในห้องโดยสารก็กว้างขวางครับ CR-V ตัวเนี้ย มีความ โอ่โถงภายในห้องโดยสาร มีช่องแอร์อยู่ด้านหลังด้วย เรียกว่า คนที่นั่งโดยสารเนี่ย ได้ความสบายจากความกว้างของเบาะนั่งแล้ว ก็ยังได้ความเย็นสบายที่ทั่วถึงจากช่องแอร์ด้านหลังด้วย แถม มีช่อง ยู เอส บี มาให้สำหรับชาร์จมือถืออีก ก็เรียกว่าไม่ว่าจะเดินทางไกลแบบนานๆก็ไม่น่าเบื่อ หรือว่าจะเจอรถติดในเมืองก็ไม่น่าเบื่ออีกเช่นกัน เพราะว่ามันมี อุปกรณ์หรืออะไรอย่างอื่นให้เล่นด้วย รวมถึงหลังคา panoramic sunroof ที่เป็นกระจก อันนี้ก็เปิดดูวิวได้เพลินๆนะครับสำหรับการเดินทางช่วงกลางคืน ส่วนจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันมีการทำงานที่sensitive ไปนิดนึงกับ ระบบไฟหน้าอัตโนมัติ ซึ่งรถคันนี้มีติดฟิล์มหน้ามา แล้วก็ไฟหน้าจะติดบ่อยมาก ไม่ว่าจะขับผ่านสถานีรถไฟฟ้า หรือว่าบางช่วงของการขับบนถนนวิภาวดีที่อยู่ใต้โทเวย์เงี้ยครับไฟหน้ามันก็จะติดค่อนข้างจะเร็ว สังเกต รถรุ่นอื่นๆ รถรุ่นใหม่ๆ ยี่ห้ออื่นๆอะไรเงี้ย ไฟหน้าเขาก็ยังจะไม่ติดเลย แต่เจ้า CR-V ที่ผมขับเนี่ยมันก็จะติดแล้วก็ติดเร็วกว่าชาวบ้านเขานิดนึงเนาะเท่าที่ลองสัมผัสมา ถามว่าโดยรวมมีความคิดเห็นยังไงกับเจ้า CR-V เนี่ยก็ถือว่า เป็นรถยนต์อีกรุ่นหนึ่งที่มีความน่าใช้นะครับในเมืองไทย เพราะว่า เนื่องจากรถมีความสูง ฝนตกน้ำท่วมเราลุยได้นะครับ แล้วก็สภาพเส้นทางการจราจรในเมืองไทยเนี่ยที่มีการสร้างทั้งไม่ว่าจะซ่อมถนนสร้าง ตอม่อ ทำทางทำสถานีรถไฟฟ้าเนี่ย ด้วยรถมีที่มีความสูงขนาดนี้มันทำให้เราลุยได้ในทุกเส้นทางนะครับ คิดว่าจะไปไหนก็ได้ รวมถึงความประหยัดน้ำมันเนี่ย อันเนี้ยประทับใจเป็นพิเศษ แล้วก็ความประหยัดที่มากับสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีด้วย ก็ใครที่กำลังจดจดจ้องจ้องหรือเล็งเจ้า CR-V ตัว eHEV อยู่นะครับ ก็ตัวถือว่าไม่น่าผิดหวังนะ ใครที่เล็งอยู่ก็ซื้อได้สำหรับผมผมว่าซื้อได้เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าคิวยาวมาก ซึ่งมันก็น่าจะเป็นเครื่องการันตีอีกอย่างหนึ่งแล้วล่ะว่า ด้วยคุณสมบัติของตัวรถที่ออกมาเนี่ยมันทำให้ หลายๆคนอยากได้แล้วก็ยอมรับ อยากได้มาครอบครอง อยากได้มาใช้งานตอนนี้คิว จองค่อนข้างจะยาวมาก แล้วก็เท่าที่เอามาใช้อยู่ สี่ห้า วันเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานครับ ลองขับแล้วก็ชอบ เนื่องจาก มันมีความประหยัดอเนกประสงค์ แล้วก็สะดวกในการใช้งาน ส่วนเจ้าตัว อาร์ เอส ที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยมันจะมีความต่างแบบไหน หรือว่าเจ้าตัวที่เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย เทอร์โบเนี่ยมันจะกินน้ำมันหนักกว่าขนาดไหน แล้วก็สมรรถนะจะต่างกันแบบไหน อันเนี้ยเดี๋ยวค่อยๆยืมรถมาทยอยทดสอบ แล้วก็แบ่งปันข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้รับทราบแล้วกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าแชร์ความรู้สึกจากการใช้งานจริงให้ท่านผู้ชมรับทราบไป ขอแบบสรุปรวมแบบคนใช้งานโดยทั่วไปแล้วกันว่า สมรรถนะการขับขี่ดีครับ การทรงตัวที่ความเร็วสูงก็ดี การเข้าโค้งก็ทำได้ง่าย พวงมาลัยเฉียบคมตามสไตล์ Honda อยู่แล้ว ระบบเบรกก็ไว้ใจได้ ความประหยัดนี่ก็ค่อนข้างเด่นเลยเมื่อเทียบกับขนาดของตัวรถ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นรถยนต์อีกรุ่นหนึ่งที่มีความน่าสนใจ ใครที่เล็งๆอยู่โดยส่วนตัวผม ผมว่าไม่น่าผิดหวังนะสำหรับเจ้า Honda CR-V eHEV อี เอส ที่เป็นขับเคลื่อนสองล้อตัวนี้ ส่วนรุ่นอื่นๆ เดี๋ยวเรานำมาทยอยทดสอบ แล้วก็มานำเสนอตามสไตล์เราๆให้ท่านผู้ชมรับทราบอีกทีแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอากันเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ ส่วนจะเป็นรถอะไรนั้นก็อดใจรอกันอีกสักพักนึงครับ แล้วเจอกันครับ